โอ้ย อีหยังวะ สาววัยสี่สิบบวก อยากจะสวยก็ลำบากแท้ วันนี้พี่วรรณมีไอเทมของสาวๆที่มีปัญหาเรื่องสายตายาวมาฝากกันนะคะ พอดีไปเจอแว่นตาแบบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าช่วยสำหรับการแต่งหน้าของคนที่มีปัญหาในเรื่องของสายตายาว นี่ค่ะ หน้าตาของแว่นตาที่ช่วยสาวๆในการแต่งหน้านะคะสำหรับคนสายตายาว มีเลนส์อยู่แค่ฝั่งเดียวนะคะ เวลาการใช้งานก็คือ สลับไปมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเวลาใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับแว่นตาอันนี้นะคะที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นแว่นตาสำหรับแต่งหน้าของสาวที่มีสายตายาวนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าสู่โหมดคนสายตายาวก็จะไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์ของคนที่อยากแต่งหน้าแต่ว่าตามองไม่ค่อยเห็นนะคะ ของพี่วรรณเนี่ยตอนนี้สายตาก็เริ่มยาวไปเยอะแล้วนะคะ ความที่เราต้องทำงานอยู่กับมือถือตลอดเวลาด้วยนะคะ ก็เลยต้องใส่แว่นตลอดเวลานะคะสำหรับแว่นอันนี้นะคะ เขามีขายอยู่สามสีด้วยกันนะคะ จะมีสีแดงนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะคะ อันนึงเนี่ยจะอยู่ที่ราคา หกสิบเก้า บาท มีค่าส่งในการสั่งซื้อ ยี่สิบ นะคะ รวมแล้ว แปดสิบเก้า บาทนะคะ วัสดุที่ทำก็จะเป็นพลาสติกค่ะ แต่ละสีก็จะมีค่าสายตาให้เลือกนะคะ ตั้งแต่ สองจุดห้า ไปจนถึง สี่ นะคะ สำหรับร้านที่พี่วรรณดูมานะคะ เดี๋ยวพี่วรรณจะมาทดลองใช้งานดูนะคะว่าใส่แว่นแบบนี้แล้วมันช่วยให้เราแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นจริงไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอเราสวมแว่นตาเข้าไปแล้วนะคะ เอ่อ เราจะไม่สามารถลืมตามองไปข้างหน้าพร้อมกันทีเดียวทั้งสองตานะคะ เราจะต้อง เอ่อ ปิดตาข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่ไม่มีเลนนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองวาดอายไลเนอร์เจลดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เวลาใส่แว่น อันนี้เป็นการทดลองใช้งานครั้งแรกเลยค่ะ ก็จะยังไม่ค่อยชินกับแว่นตาเท่าไหร่นะคะ แว่นที่พี่วรรณสั่งมาอันนี้จะมีค่าสายตายาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะคะ ยังมีความงงๆกับการปิดตาข้างหนึ่ง รู้สึกมีความทุลักทุเลในการแต่งอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเปิดตามองไปพร้อมกันทั้งสองตามันก็จะมึนๆงงๆนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าช่วยได้ไหมก็น่าจะช่วยได้นิดหน่อยนะคะ มาสรุปความรู้สึกกันดีกว่านะคะ ภายหลังจากทดลองใช้แว่นในการเขียนแล้วพี่วรรณก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ชินนะคะ มันสายตามันมองไปแล้วมันก็ยังงงๆอยู่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง หรือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพี่วรรณสั่งค่าสายตามามากเกินไปหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้มองไปแล้วมันมึนๆหัวนิดหน่อยนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องสายตายาวแล้วก็มีปัญหาในการแต่งหน้าบ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีก็ลองแนะนำวิธีการแก้ปัญหาในการแต่งหน้าให้หน่อยได้ไหมคะ พี่วรรณก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขามีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงในการที่จะทำให้แต่งหน้าได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ คนสายตาสั้นเขาสามารถถอดแว่นแล้วออกมาแต่งหน้าได้ด้วยไหมคะ พี่วรรณก็สงสัยนะคะ ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาเม้นเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ที่เม้นด้านล่างค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ